เนี่ย
มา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 หมูเด้ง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 
เชื่อ เชื่อ
มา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 หมูเด้ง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 
เชื่อเชื่อ
ขอโทษขอโทษ
นี่
ต่อเลยต่อ
หมูเด้งมา
เมื่อเพื่อนกูมาเปิดคอนเสิร์ตอยู่แถวหน้าสถานีตำรวจไทยบ้าน
เอ้ย
โอ้โหเพลงมันแดนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยต้องเต้นกันขนาดนั้นเลยเหรอเพลงเพลงมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> เมื่อไหร่นักร้องกูจะขึ้นเนี่ย
<laughs> เอาเลยนักร้องร้องเลยรอเต้นอย่างเดียว
นักร้อง
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้แบบขอขอเพราะๆนี้เออเพราะๆเพราะๆหน่อย
เอ อโดนัก นักนักดนตรีอ่ะจัดมาเลยดีกว่าเพลงอะไรก็ได้ตอนนี้
เออ
นักเต้นพร้อมแล้วนักร้องพร้อมยัง
ทุ่ม พร้อมแล้วครับ
อ่าจัดเลยจัดเลย
เออ ร้องอะไรได้จัดมาเลย
มามาถ้าร้องถ้าร้องไม่ไหวผมเสริมให้เดี๋ยวผมเสริมให้ถ้าร้องไม่ไหวอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยเพลงมันเหลือเกินมันเลยขนาดนี้
โอ้ โอ้ผม
มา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 พี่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 อยู่เฉยก่อนพี่อยู่เฉยก่อนฟังเพลงผมฟังเพลงผม เพลงผมดีกว่า
Hello guys
เฮ้ยหลวงพ่อมืดแล้ว
ครับ
กลับวัดได้แล้วจำวัดได้แล้วหลวงพ่อ
ครับ โอ้ผมบินอยู่พี่
<laughs> เดี๋ยวบินตอนสองทุ่มเนี่ยเหรอหลวงพ่อ
ไม่ผมรอนักร้องอยู่ไง
นายร้องนำมาเลยเดี๋ยวเราช่วยเสริมนายต้องร้องนำมาก่อน
เออเอาวะ
เดี๋ยวเราเป็นคอรัสให้
อันงั้นงั้นงั้นผมเอาเพลงทิ้งไว้ในใจดีกว่า
เอามา ไหนอะนายนายเล่นเพลงอะไรได้อะมา เดี๋ยวเราจะช่วยนายร้อง
นายร้องก่อนดินายต้องร้องขึ้นอ่ะ
เพลงอะไรอะ
เราร้องไม่เป็น
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ เมื่อเมื่อเมื่อไหร่นักร้องจะเริ่มครับ
<laughs>
ผมผมนอนผมนั่งรอนานแล้วครับ
พี่ร้องขึ้นดิ
มานักนักร้องนักร้องไม่เริ่มผมเริ่มเองเกิดมาไม่เคยเจอ
เพลงอะไรอ่ะ เออเอา
เอาเพลงนี้ก่อนเพลงนี้ก่อน
เฮ้ย
นายนายจะร้องเพลงนายถามนะ
มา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 หมูเด้ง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  มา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 
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพูดเลยพี่พูดเลย
เออ
อัพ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 
ไอยพี่พี่อยากฟังเพลงเพลงหมอลำซิ่งผมปะ
อ่าอ่าอ่า
โห
เอาป่ะป่ะป่ะมามามายืนตรง
มา
อ่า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 
นี้ยืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้เลยพี่มามามาเนี่ย
เดี๋ยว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 
หน้าตำรวจเลยหน้าตำรวจเลยมานี่นี่นี่มา
ไอ้หัวหลุด
หมอลำซิ่งหมอลำซิ่งพร้อมพร้อมเต้นยัง
โกโก้ครับโกโก้อยู่นิ่งๆก่อนได้ไหม
โอ้ย คนหนึ่งคนหนึ่งแบบรอเพลงไม่ได้กุ้มแล้วอ่ะ
เอาห้องต่อไปนี่มันลำซิ่งเนาะลำซิ่งพญาลำซิ่งพรสวรรค์บ้านเฮาเนาะ มีสอยเพิ่นว่าเนาะสาวนุนาเพิ่นสิสอยว่าสั่นเนาะ
ไอ้เหี้ย
เอาทางสุรการเนาะบ่เสียเวลาบ่ซักษาเสียเวลาเนาะเฮียนเซินเฮียนเซิน
อันเวิร์กช็อปนะเวิร์กช็อปไฟบอกออกมาเต้นนี่ตัด เค พี ไอ โบนัสเดือนนี้เวิร์กทุกคนเลย
ไม่ไม่ ไม่ไม่คัดแก้มน้องละไม่ไม่สมัยเล่าน้ำมือมวนขอท่านชวนนะพี่น้องขอท่านชวนนะพี่น้องมาลำฟอนให้ม่วนกัน ละบานไอในมาละเห็นนาอยากว่าจ้าถามข่าวเป็นผู้สาวหรือแม่ห่างน้องมีแล้วละบ่ผัว อันนั้นท่านน้องบอกละแต่กี้น้องยังมาบ่มีซองบัดใช้ปองบัดใช้หักดอนนามีน้องผัวแล้ว
ตำรวจตำรวจเต้นไหมครับตำรวจ
นางหรือน้องฟังน้องคำเบาเจ้าเมืองผู้สาวสอหรือมาพอไอ้แม่น้องหรือมาพอไอ้แม่น้องเพิ่นมาเบาเป็นสู่ฟัง เฮีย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 
เชื่อเชื่อ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยเอ้า สอยสอยพี่น้องฟังสอย
พี่น้อง
เฮ้ยมันต้องเพลงนี้มันต้องเพลงนี้
นกกระปี บินขามหนองบอนผู้ใดเมื่อนอนก่อนแม่นผู้นั้นอยากสีเป็นคีย์บอร์ดอยู่นี่ก็อยากสีคือกัน เอาหมอลำไฟยิงเขามาใส่เนี่ยนะหมอลำไฟยิงเขา เอาสู้เขาสู้เขา
คำนางบอกมาสาวน้องโตที่ยืนซ้อนน้องถึงทาหรือน้องบอกหันบ่ได้หรือน้องบอกหันบ่ได้สมอน้องมอมพานา นักเอ้ยคันว่าหักก็บ่ได้สิให้นกก้อยเอาขอให้เศร้ากันสายาสุมาบอดเบา คำนางขอให้เศร้ากันสาน้องอย่ามาบอนดองเดียวแสนมาใส่ดอก
เออเออเออ
เหนื่อย
สีเขียวแสนมาใส่ดอกสีเขียวบ่เลี้ยวซ้ำแม่นซ้ำกา
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหี้ยเต้นจะเปิดหลังแล้วเนี่ย
เต้นขนาดนี้ปวดหลังเหนื่อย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 
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออ
เหนื่อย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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เองซื้อรถแล้วเหรอ
เฮ้ย
ผมปิดแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย yo yo bro
intro intro เพลง นี้
what's up man
มันมันมันคุ้นๆนะ
มัน แอปกองเฉย
นะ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 
intro เพลงเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
ๆสีส้มๆป่ะพี่
ขอขอขอ
เพลงเหมือน
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหมขอขอ
ส้มๆใช่ไหมพี่
อ๋ออีก
ขอขอ
ส้มๆดำๆใช่
อีกรอบเหรออีกรอบ
intro เพลงเมื่อกี้อีกรอบนึง
ไหมพี่
นะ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 
ไปไปไปเข้าแอปก่อนเข้าแอป
ไอไอ ใช่ใช่อันนี้ไหมพี่ใช่ไอลาซาด้าไหมพี่
อืม
แอปส้มๆ
อื
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ม เหมือน
โอ้
โลโก้เหมือน Shopee ไหมว่า
เออ Shopee Shopee ใช่ใช่ใช่
อะไรอะไรปี้ปี้เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วมัน
ช็อปช็อป Shopee พี่ Shopee Shopee
เออ Shopee
อ๋อน่าจะ Shopee แหละนะเพราะมันสีส้มๆมันมันอะไรปี้ปี้เนี่ยนึกไม่ออก
เออใช่ใช่
ตัวตัวพีนำหน้าพี่ตัวพีอ่ะ
เออ
ตัว P นำหน้าเหรอ
เขาเขาว่าพี่ไง
Play Store หรือเปล่าตัว P นำหน้า Play Store ไหม
เออ
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่บอกขอโทษพี่บอกขอโทษ
อีไก่อีไก่นี่ก็พร้อมเต้นตลอดเวลาอีไก่ไก่แม่งไก่แม่งดีดตลอดเวลาเลย
โอ้ยเฮ้ยปากไม่ปากไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นี่คำคม
นี่หวานเจี๊ยบ
เอาเสียงมาหน่อย
เอาขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย นาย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 โฉบเราไอ้ท่าไหนวะเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวผมส่งพี่ผมส่ง
โอเค
มามาลงเลยพี่ลงเลย
อุ้ยแพ้ผู้หญิงเสื้อดำ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไปดูไปดูข้างนอกก่อนเหมือนฝนจะตกเลย
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยแพ้ผู้หญิงเสื้อดำ
ผมเอง ผมเองผมเองพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่จะถามว่าก่อสร้างอยู่ตรงไหนเหรอครับ
อะไรนะครับ
แปลอาชีพก่อสร้างตรงไหนเหรอครับ
นี่ตามผมมาตามผมมา
เฮ้ยแหมเรื่องนี้นายถนัดเลยนะเป็ด เป็ดทีกับเพื่อนอ่ะนายไม่เห็นแบบ ใจดีขนาดนี้แต่แบบนายเห็นหญิงแล้วแบบ เออนายทิ้งนายทิ้งเพื่อนอ่ะ เนี่ยต้องลำบากลำกำต้องมาด้วยกันอ่ะ แบบนี้ก็ไม่ไหวนาย นายจะแบบนี้ไม่ได้
ขอบคุณครับ
อย่า
ว่ามันนั่นไงวะเนี่ย
ต้องเป็นที่ที่มันถนนมันพังอะครับ
อ๋อขอบคุณต้องเดินหาเองใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะเป็นเหมือนโซนประมาณแบบนี้แต่ว่าพื้นมันต้องแบบ ลองลองเจาะดูไม่แน่ใจอันนี้แต่อันนี้มันเรียบแล้วอ่ะปกติมันจะต้องแบบเป็นรอยแตกก่อนถึงจะเจาะได้
ครับใช่ครับได้ครับขอบคุณ
เราเราก็ไม่เบานะเนี่ย
ฮะ ไม่เราอธิบายเฉยเราอธิบาย
ไปกันเถอะ
เฮ้ยทำไมคนนี้เขาซ้อนรถเขาไปทั่วหมด
พี่พี่เดี๋ยวผม reset ตัวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ผมจะตายแล้วเดี๋ยวขอ reset ตัวก่อน
อ๋อไปจกปูนแล้วให้ตำรวจจับเลยแล้วก็เริ่ม <laughs> เลือดเลือดเลือดมันจะกลับมาเป็นร้อยเท่าเดิม
มันบั๊กมันบั๊ก หน้าตากูก็หล่อใช้ได้นี่หว่า
ความหล่อเนี่ยมันต้องให้คนอื่นชม
เอ้ย
คนบ้าอะไรชมตัวเองก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ดิโอ้โหแบบไม่เคยแบบส่องกระจกแล้วเห็นหน้าตัวเองแบบโอ้กูหล่อจังวะอย่างงี้ไม่เคย
อ่ะส่องหน้าตัวเองแล้วก็หน้าเหี้ยจังวะอะไรอย่างงี้
มาแล้ว พี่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 เขาไปดิเดี๋ยวผมขับรถเอง เดี๋ยวมีรถ
เราไปจีบสาวดีกว่าเป็ด
ไปไหนอ่ะ
สาวเยอะอยู่ในตลาดในตลาดในเมืองในเมือง
ในตลาดในเมืองเหรอ
ในตลาด สาวอยู่สาวอยู่นี่หน้าร้านทองแม่งกองกันเบลเลอร์เลยว่ะเพื่อน หน้าร้านทอง
อ่า
ไอ้เหี้ยบอกเกม Roblox อะไรด่ามึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันเป็น map Roblox มันเป็นเกมมันแยกกันมึงโง่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย เราอยากในหัวมึงมีน้อยเหรอ
ตัวมึงดู
แดกปลาบ้างไอ้สัตว์
ผมว่าไม่ใช่สาวละ
เมื่อกี้เห็นซ้อนรถใครมาเอ้ยนั่นไงนั่นไงเสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาว
ว้า ตามล่า สวัสดีครับ
สวัสดีสาวสวย
ไปเดี๋ยวไปกับผมดีกว่าไป
ไปเธอ
ไกลไกล
เอาเป็ด เป็ดผมไปไหนแล้ว
เอาสรุปเป็ดหรือไก่อะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเป็ดบ้างเดี๋ยวไก่บ้างไปไหนแล้ว
ไปเรียกไก่มา
อุ้ยตำรวจหญิงด้วย
อ่าพี่ชอบไหมล่ะพวกหนูชอบเด็กแว้นพอดีเลย
คุณตำรวจแต่ทำไมหมวกไม่เข้ากับชุดเลยอ่ะ ฮะ
มันเป็นเอ่อมันเป็นสไตล์ค่ะพี่พี่พี่อยากได้คนซ้อนไหมคะ
อืมไปเดี๋ยวพาไปปล่อยเขา ขึ้นเลยดาลิง
พี่พาพี่พาหนูไปจบได้ไหมคะ
ไปจกปูนเหรอ
ฮะ
ว่าไงคุณตำรวจอะไรเนี่ยผมจะสวีทกันคุณอะไร
อยากอยากจกอย่างอื่นนะ
โอ้
อย่างอื่นมีมีให้จกปลาอย่างอื่นนะ
อะไรเนี่ยคุณตำรวจหมายถึงอะไรจกอะไร น้ำจิ้มเหรอ
จกสายไฟไง
อ๋อสาย
ไฟ
เอ้ย
อ่า
เอาโดนยึดรถ
อะไรเขาจะสวีทกันคุณทำอะไรเนี่ย เราไปที่อื่นดีกว่าตำรวจแม่งวุ่นวาย แน่ๆตามด้วยตามด้วยตามด้วยมีตามด้วย แกล้งฉลองแกล้งฉลอง เธอเดี๋ยวเราไปปิกนิกกันแถวนู้นกันนะเอ้ยอะไรเนี่ยตำรวจวุ่นวายว่ะเขาจะสวีทกัน โอ้โห
ฟ้าแถวนี้มันแจ่มใสเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่จะพาแฟนไปโอ้โหปิกนิกอะไรเนี่ยตั้งแคมป์ดีกว่าเธอแถวนี้
ถูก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 
โอ้ยรถไม่มีแรง อืม ตามด้วยตามด้วยตามด้วย ไม่ลดละความพยายาม นี่คุณตำรวจก็เสน่ห์แรงไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยดูดิแฟนคลับขี่ตามเลยสับหลอกก่อน
ก็ธรรมดานิดหน่อยอ่ะ
โอ้ย ตำรวจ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  ตำรวจ เออคุณตำรวจทำงานมั่งดิโอ้โห คุณช่วยไปจับผู้ร้ายหน่อยผมจะเออสวีทกับแฟนผมอะไรเนี่ย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
โอเคโอเค
ลงลง
ดักซ้ายดักขวาได้ตามอีก เอ๊ะไปทางนู้นดีกว่าเธอที่รักไปทางนู้นดีกว่า เอ๊ะที่รักเรากลับทางนู้นดีกว่า
กูจะบ้า
ที่รักทางนี้น่ากลัวไปทางเดิมดีกว่า อะไรวะเนี่ยโอ้โห
เขาพ่นกัน
นู่นนู่นนู่นตำรวจดูสลิงนู่นโอ้โหสลิงนู่น
ขี้เกียจไล่อ่ะมันไล่ยากอ่ะ
เออเฮ้ย ตามมาแบบนี้ไม่มีโอกาสได้จกปูนเลยกู
พี่ไปทำอะไรมาเปล่า
เฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
อะไรพี่
เดี๋ยวเรามาเป็ด อะไรเนี่ยคุณตำรวจโอ้โหจอขอคอจังว่าโอ้โหผมจะไปกับแฟนผม
อ้าวมีแฟนแล้วเหรอเตย
ไอ้นกไอ้นกไอ้นก
เอาทำไมเตยไม่ไม่ไม่สารภาพกับเพื่อนไปตรงๆล่ะเพราะมีแล้ว
โอ้ยพี่หนูมีคนเดียวดิ
เฮ้ย
เหมือนช้อปปี้อ่ะ
เฮ้ยเป็ดนายเอารถมาอีกคันนึงแล้วก็ไปด้วยกันดิ เร็ว
เอาไหมพี่
ไปไปเราไปด้วยกัน
พี่ทีมแฟนมึงอ่ะ
ฮะ
แฟนมึงอ่ะ
อยู่ในสอนอนะ
แย่ไปเลย
อ้าวเฮ้ยเธอมีแฟนแล้วเหรอโอ้โห
โอ้ย เหี้ย
เสียงเหมือน
พี่คะคือคือหนูอยากซ้อนตำรวจบ้างหนูขอซ้อนตำรวจบ้างได้ไหมคะ
เธอเธอไปเลยนางวันทองเธอมันผู้หญิงหลอกหลายใจเธอหลายใจ
แต่ว่าหนูไม่อยากซ้อนรถค่ะพี่
ตอนอะไร
อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้
พี่ไหนอ่ะ พี่ชายไหนอ่ะพี่ชาย
เป็ดเป็ดเพื่อนเราอกหักเพื่อน เขามีแฟนแล้ว
พี่ว่าหนูก็ว่าจบ
จบแล้วจบแล้วพี่จบแล้วไป
เราไปอยู่กันคนโสดๆแบบเดิมเถอะเป็ด
ตามผมมาพี่ตามผมมา โอ้ย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เฮ้ยแฟนแล้ว นี่นี่เล่นเพลงให้ฟังเลย
อ่า
คุณลูกคุณลูกค้านั่งนะครับคุณลูกค้า ครับมา อย่าอย่านะครับอย่านะครับ มาครับ ครับ เดี๋ยวจะเต้นนะไงไงไหม
งั้นก็ห้ามไม่ได้